สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers วันนี้เดี๋ยวจะมาโปรโมทกิลให้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ แป๊บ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  เนี่ยรายชื่อกิลเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน ใต้คลิปด้วย คงจะไม่เข้าไปครบทุกกิลแล้วนะ ประมาณ 20 กว่ากิล กิลหรือไกลดีกิล เอาออกเสียงง่ายๆแล้วกันนะ แล้วเกี่ยวกับการสอนทำคลิปการตัดต่อฮะไปดูกองแก๊ง Channel นะครับ เขา ไล่ๆทำให้น้องๆอยู่ ไปดูตรงนั้นก็ได้นะ <laughs> ผมไม่มีปัญหาเชิญเลย แค่ขี้เกียจทำอยู่แหละ ไปดูนั่นแหละ ลิงก์อยู่ไหนลิงก์ โอ้มันกดดูยังไงฮะแต่ผมกลับมาใส่ไว้ให้แล้วตรงที่ช่องแนะนำ Channel ต่างๆ ไม่กล้าเอามาใส่ในท้ายคลิปไง ก็ไม่ได้ไปขอเขาไง ใส่มั่วก็ดูไม่ดีใช่ไหมเหมือนไปขโมยของเขามาแปะอะไรเงี้ย ต้องขอเขาก่อนไง จะทำอะไรก็เถอะ เถอะคลิปพี่แชร์ได้นะ สบายๆ <laughs> ก็ต้องประโยคเดิมอันไหนมันมีประโยชน์ต่อ คิดว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ที่เล่นเกมนี้ด้วยกัน หรือเกมนั้นๆ ก็แชร์แค่นั้นเอง อันนี้ก็รับหมดแล้วนะ แต่ระดับ U ไม่ต้องมาแล้วกัน เพราะตอนนี้ แน่นมาก เนี่ยมา 60 คนเลยเนี่ย จะ โอ้โห คือเนี่ย เดี๋ยวโปรโมทกิวให้ก็ออกไปกิวอื่นกันบ้างก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้ตีเลยไง รู้จะสร้างกิวทำไมเลยเนี่ย เดี๋ยวพอสร้างใหม่ก็จะกลับมาใช้กฎเดิมนะครับ เดี๋ยวจะใส่ กฎไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเลยแล้วกัน ก็อ่านแล้วก็ ทำความเข้าใจ ทำตามกฎที่จริงก็ให้ดูตามนี้ครับ เนี่ย ช่วงต้นก็จะรับประมาณนี้ แล้วพอสักกิลเลเวล6ก็จะเริ่มรับระดับ Super Master เข้ามา ก็จะน่าจะรับสูงสุดประมาณ 50 Super Master 50 ใครเก่งกว่านี้ก็คงต้อง bye bye กัน เอ้ย ไม่รับอ่ะ หรือพอไปปลายเดือนหรือว่ากิลเริ่มแบบโหดแล้วอ่ะ จนแบบตียากแล้วเนี่ย ก็อาจจะรับระดับ U Ultra ระดับ Ultra เข้ามาด้วยก็ได้ พอรับ Ultra มาได้แบบเริ่มเยอะแล้ว น่าจะโอเค ผมก็จะไปเปิดกิลด์ใหม่ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เพราะ เกิดมาเพื่อฟาร์ม พอบอสเริ่มยากมันก็เราก็เบื่อไง ถ้าใครถ้าอยู่กิลด์เก่าๆแล้วไม่ไหวก็ เนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำกิลด์อื่นๆ เพราะอันนี้มันจะแบบอย่างผมมันจะฟาร์มแบบอะไรอะ เร่ร่อนไปเรื่อยๆอะ แต่กิลด์ที่จะมาแนะนำนี่เขาอาจจะอยู่เป็นที่ก็ได้ เริ่มตรงไหนดีวะ เริ่มตรงที่รับ PVP ก่อน ที่ลีก2ไหม 260 โอเคครับ ได้ลีก2 ก็ประสบความสำเร็จครับ ยอดเยี่ยม คืออย่างที่บอกครับ เอา อย่าง ที่อีกคนบอกอีกว่าอยู่สักรีเจน3ก็ได้ พอไปปลายสัปดาห์ก็ขึ้นไป2 พอแล้ว พออยู่2เท่าที่เห็นคือแพ้รัวๆเลย คือสำคัญสุดคือ ขั้นต่ำคือเขาใส่เกียร์พอๆกับเรา ลีก2เนี่ย และส่วนใหญ่ เกินครึ่งใส่เกียร์ดีกว่าเรา และบอทไม่โง่บอทฉลาดกว่าเราแน่นอน สเต็ปเขาได้อะไม่แน่ก็โกงอีกแถมแถมกันไปก็ มันโอกาสแพ้สูงก็ลงมา3จะเล่นง่ายกว่า เพลินๆ แล้วก็ ไม่ต้องสู้แต้มโหดๆก็ได้มั้ง เราอยู่2ก็เอ้ยอยู่สัก3อะแล้วก็ เก็บรางวัล อะไรอะเพชรกิวไปอะ นี่ก็อาจจะดีกว่าอันไหนวะอันไหนเนี่ยแหละ เฮ้ยอันนี้ดิ ก็ทีละ900ไปใช่ไหม920ถ้า ลีก1ก็1,000เนี่ยก็อยู่แค่นี้ก็ได้ครับ วนอยู่ประมาณ900กว่าๆเนี่ย พอแล้ว จะได้มีเงินซื้อกบแดงกัน แม่จะมาโปรโมทกิลไปเรื่องอื่นก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องพูดบ้าง <sighs> แต่ให้รู้ระดับของตัวเองแล้วกันครับว่าสู้ได้ประมาณไหน คือขึ้นไปลีกไหนแล้วมันเริ่มแบบเปิดถ้ามันแพ้เยอะๆก็ไล่เปิดเกียร์ดู ถ้าเกียร์เขาดีกว่าก็ทำใจแล้วกันก็ลงมาหน่อย ไปเกียร์พร้อมค่อยขึ้นไป จะได้ไม่หัวร้อนครับ ผมร้อนทุกๆเกมอะ เซ็งๆมาอีกแล้วอ่ะ ก็ดีอะมีคนแอดมาก็ happy ดี แต่ไม่ได้เตรียมมันจะไม่ happy ตรงนี้แหละ2 วันแล้วอะเดี๋ยวออกวันนี้แหละ เดี๋ยวออกตอนนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวโปรโมทให้คนอื่นเขาก่อน อ่ะ คนแรก มันต้องพิมพ์ป่าวะ ผม Copy มาแล้ว Ctrl V ได้ไหมเออได้ มันจะมีถ้าเล่นบนคอมนะครับ มันก็ Copy Ctrl C Ctrl V มาวางแปะ อีกอันก็คือ Shift Shift ใช่ไหม ลูกศรขึ้นน่ะ แล้วก็ Insert ครับ หาเอาอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ปุ่ม Enter กลางอ่ะ Search กิลด์แรก Mission ครับ อยู่คนเดียวล็อกกิลด์ด้วย โอ้เลเวล7นะครับ ผมว่าไม่รู้เขาพยายามใส่ข้อความตรงนี้หน่อยดิ นะ คือคนอื่นเขาจะได้รู้ว่ารับประมาณไหนนะครับ แต่เลเวล7นี่ไม่น่าจะตีคนคนเดียวไหวอะ่ะ มีเหลือกล่องระดับสูงให้แน่ๆ ก็ลองติดต่อพูดคุยกันไปครับ แต่ผมเปิดให้ดูเนี่ย ผมก็ใส่ไว้เนี่ย รับ 40 ถึง M99 เนี่ย นะ ต่อไปข้ามไปแล้วกันนะ เปิดหมดไม่ไหวอะคนเดียวอีกแล้วครับ เลเวล3ครับ อันนี้ก็ต้องฟาร์มกันนานหน่อย ใครอยากจะไปบุกเบิกก็ลองดูครับ คนไทยเข้าตามสบายครับ โอเคเขาน่าจะรับคนไทยทุกคน ใครยังว่างๆอยู่ครับ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้ตีอ่ะ ลองมา search กับกิลด์เหล่านี้ดูก็ได้ครับ แล้วเวลาพิมพ์ชื่อกิลด์พยายามเว้นวรรคนะครับ ก็คืออย่าพิมพ์แบบติดๆกับข้อความอื่นนะผมก๊อปปี้ยากไง9คนครับ เลเวล5มา อย่าลืมแก้ตรงนี้นะ คือถ้าจะรับคนนอกเพิ่มอ่ะ ก็บอกหน่อยว่ารับเลเวลประมาณไหน ใส่แบบผมก็ได้ หรือบางทีอัปเดตวันที่ก็ได้ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่ากิลด์นั้นยังอยู่ดีหรือเปล่า เพราะบางทีก็อะไรอะเลิกเล่นไปแล้วอะเหลือแต่กิลด์เปล่าๆอย่างเงี้ย อ่ะต่อครับ เยอะดูใต้คลิปด้วยกันผมคงก๊อปปี้แปะไว้ให้เลเวล8ครับ ล็อกอินทุกวันครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะ แต่รางวัลสูงๆหัวกิลก็น่าจะตีกันไปอ่ะแต่รางวัลล่างๆน่าจะเหลือเยอะ มือใหม่ก็น่าจะไปได้อ่ะ ระดับกลางๆที่แบบพอตีตัวล่างๆไหวอ่ะ เนี่ย โอ้โหบอสน่าจะเริ่มโหดแล้ว ใครที่แบบอยากอยู่นานๆก็น่าจะลองอยู่กิลนี้นะ ระดับยูก็ลองพูดคุยกันนะครับหรือหัวกิลมาเห็นก็ สอบถามกันเอาแล้วกัน โอ้ย เจ๊ว่ะ เห็นยังเหนื่อย ยังไม่ครึ่งเลยเนี่ยขนาดข้ามไปนะเนี่ย คนเดียวเลเวล8เลยเหรอทำไมอ่ะ เข้าได้ทุกคนนะ รับทุกคน โอ้หัวกิวเก่งอยู่ก็ ระดับกลางๆน่าจะไปไหวนะหรือ ระดับ U น่าจะเข้าได้ ก็อย่างว่าเลเวล8บอสน่าจะ มีเหลือเลเวล7ก็มีบอสดีๆมันก็ชั้น5ใช่ไหม5 6 7ใช่ไหม3ชั้น6ตัว ก็แบ่งคนละ3ก็น่าจะโอเคที่เหลือก็ตัวเล็กๆไป ข้ามทีละเยอะๆแล้วกัน ดูไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะต่างกันมากหรอก โปรโมทให้แล้วนะ อันนี้เยอะหน่อย9คนครับระดับ U คนเดียว บอสเหลือเยอะแน่นอนครับ เขาไม่น่าจะเคลียร์คนเดียวไหวหรอกนอกจากจะจ่ายวันจ่ายเพิ่มอะ ทีละ5ใช่นะ เพื่อลงเพิ่ม ตามสบายด้วยครับเอา เลเวล6ครับกำลังไล่มาเลยแสดงว่ากิวยังไม่แน่น แต่ระดับ U ก็มีน่าจะพอไหวอยู่ ก็ลองเข้ามาดู อ่ะแค่นี้แล้วกันครับที่เหลือ ไปไล่หากันเอาเอง ผมบอก กติกากันนิดนึงเอ้ยแนะแนวแล้วกันว่า วิธีดูแลกิลนะ คือทำไมหลายๆคนเขาถึงไม่เข้ากิลคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย คือน่าจะมีอาการคล้ายๆกันก็คือไม่ไว้ใจเพราะ เข้ากิลคุณเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเตะเราออกเมื่อไหร่ไง ก็ยังเป็นเด็กไงก็เหมือนผมตอนหัวร้อนเนี่ย ผมก็มานั่งไล่เตะคนไม่ออนออกก็อย่างนั้นแหละ <laughs> หรือบางทีไปแย่งตีกันตัวที่โหดๆแล้วเป็นเด็กไงเราก็ ไม่สนอะไรทั้งนั้นแย่งกูตีกูเตะออกเลยอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุผลแปลกๆไม่แปลกหรอกสำหรับเด็กมันก็คือโอเคอะ มาขโมยของกูเหรอ กูใหญ่สุดกูเตะมึง ฉะนั้นเขาเลยไม่อยากเข้ากิลด์ที่หัวเป็นเด็ก หรือนิสัยเด็กๆผมก็ยังมีเด็กๆอยู่เยอะในตัว แต่พยายาม ข่มไว้อยู่ <laughs> ต้องข่มนะต้องแก้ไขตัวเองอะเนี่ย ฉะนั้นก็ปรับปรุงตัวเองครับจะเตะจะอะไรกรุณาใส่ กฎกติกาให้ชัดเจน แล้วถ้าเขาทำผิดตามกฎนั้นค่อยมาเคลียร์ นะเอาให้ชัดเจนครับ อย่าแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามใจตัวเอง คือถ้าทำอย่างนั้นคนก็หนีคุณหมดอะครับไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอก แบบทำอะไรตามใจตัวเองอะ คนอื่นเขาก็ไปเป็นคนไง คุณก็ทำเหมือนแบบอยู่เหนือกว่าเขาเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยอะ เพราะเขาก็คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหมือนกัน นะ จะสอนไงดีวะ <laughs> ประมาณเนี้ยก็ จะเตะคนออกจะรับคนก็เอาให้มันชัดเจนครับประกาศก่อนบอกเขาก่อนล่วงหน้า หรือไม่ชอบอะไรก็บอกก่อนว่าขอแบบนี้แบบนี้นะ บอสชั้นสูงผมขอนะอะไรอย่างเงี้ยก็ประกาศให้ชัดเจนไปก่อน <sighs> เหนื่อยเหมือนกันด้วย <laughs> แล้วถ้า ก็อยู่ที่เขาอีกฝ่ายว่าจะทำตามไหมถ้าเขาแบบไม่โอเคเดี๋ยวเขาอาจจะออกก็กดออกไปเอง หรือ ถ้าเขาไม่โอเคแล้วเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนเพื่อ แบบ รับฟังกันอะว่าเอ้ยมันก็ไม่ดีนะบอสตัวเก่งก็แบ่งกันตีบ้างสิจะตีอะไรคนเดียวอะ ก็พูดคุยกันเขาก็บอกอย่างผมก็อาจจะขอ บอสชั้นสูงๆแต่ผมจะเป็นคนมาตีปิดไง เนี่ยอาจจะชั้น7ชั้น6ผมขอนะอะไรเงี้ยชั้น5ตีกันไปเลยตอนที่มีใส่2 ID อ่ะ แต่ผมมาตีก็มาตีท้ายๆไงเพราะรู้อยู่ว่าน้องๆน่าจะตีกัน ไม่เข้ายังไงผมก็ต้องมาปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันแบบนี้ ถ้ารับกันได้ก็อยู่ด้วยกันถ้ารับไม่ได้ก็ออกแค่นั้นเอง ผมว่าน่าจะแฟร์แล้วก็เปิดกิลมาเรียกคนมาช่วยๆกันแล้ว ก็ต้องมีรางวัลติดไม้ติดมือบ้าง <laughs> อ่ะแต่ผมออกเลยแล้วกัน ไม่ได้ตีไงแล้วก็ น่าจะอยู่กันได้นะ ระดับจูใช่ไหมกดส่งแต้มก่อนแล้วกัน เนี่ยขอบคุณตรงนี้ได้คนขนนกด้วย น่าจะอยู่กันได้นะครับไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็ รับ เก่งๆเข้ามาเพิ่มครับอยู่ที่หัวคิวแล้วกัน ครบแล้ว ทำพิธีเลย ผมว่าเลือกคนออนบ่อยๆเลยเพื่อสูงๆแล้วกันนะ แล้วก็ทำดีๆครับอย่าแกล้งกันนะไม่ดีเลย คือถ้าเจอเขาแกล้งเนี่ยก็ จำชื่อมันไว้ครับ <laughs> แล้วอย่าไปวุ่นวายกับมันอีก เจอคนนี้ถอยเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปด่าทั้งสังคมนะ แนะนำให้ด่าเฉพาะคนคนนั้น เรียบร้อย ตั้งลองแล้วว่า หัวใครเดีย16 ชั่วโมงเพิ่งจะออน14และ31ละ น้องยังเด็กไปหน่อย แต่เล่นมาเก่งขนาดนี้ก็ไม่น่าจะเด็กนะ คือระดับ S ก็แสดงว่ามีความอดทนมากพอที่จะเล่นมาสูงขนาดนี้ แต่ให้ด้านบนแล้วกัน เขาน่าจะเล่นมานานกว่า <laughs> อ่ะเชิญครับดูแลกันด้วยนะ แล้วผมก็สร้างอันใหม่เลย ต้องสร้างอ่ะผมก็ต้องตีไง ไม่งั้นก็ไม่มีเกียร์มาทำคลิป อ้าวกดไม่ติด ฟาร์มวันนี้วันที่9อยู่จะเปลี่ยนชื่ออื่นบ้างวะมาฟาร์มกันแล้วนะ0904อ่ะอันนี้ก่อน เปิดตั้งหลายกิวแล้วยังจำไม่ได้อะล็อกแล้วนะ ช่วงต้นครับรับเหมือนเดิมคือตั้งแต่เริ่มเข้ากิวได้40ถึง M99 ครับ ใครยังว่างก็เข้ามา ก็ให้สังเกตประมาณนี้แล้วกันล็อกแล้วนะ อันนี้น่าจะบอกทีสุดท้ายแล้วนะก็ยึดกฎนี้ไปก่อน นอกจากจะสร้างกฎใหม่ คือถ้าช่วงต้นๆรับแค่นี้ครับ ช่วงบอส เลเวล1ถึง4 1ถึง5แล้วกันรับแค่40ถึง M99 หลังจากนั้น ถ้าบอสเลเวล6เปิดเมื่อไหร่ก็ระดับ Super Master ก็เข้าได้ครับ หลังจากนั้นก็ให้ดู จากสมาชิกลูกกิลคนอื่นที่ไม่ใช่ผมอะผมก็ระดับ U อะ สมมติตอนนั้น Super Master 50 เข้ามาแล้ว ถ้าคุณเลเวลไม่เกินเขา คุณก็เข้าได้ครับ ขอเข้ามาได้ หรืออาจจะเกินไปนิดหน่อยก็ได้ คือให้ดูจากเดี๋ยว search จากตัวอย่างแล้วกัน เพราะยังเปิดไม่ครบเลยเพียบมากอะ อย่างเงี้ย ก็อย่างนี้สมมติเป็น Super Master 57 เนี่ย ก็ใครเลเวลไม่เกินนี้ก็เชิญได้ แค่ไม่นับตัวผมที่เป็นหัวกิวอะถ้าคุณเลเวลไม่เกินระดับ ลูกน้องในกิวอะ เรียกว่าอะไรอะลูกทีมในกิวอะก็เข้าได้ครับ ขอเข้ามาได้ คือก็ไม่อยากให้แบบอยู่ดีมาเลเวลแซงหน้า คนเก่าไง ก็ดูไม่ค่อยดีอะ ก็อยากให้อำนาจคนเก่ามากกว่า น่าจะประมาณนี้ เนี่ยเขียนบอกอย่างเงี้ย เชิญเลยครับ น่าจะครบแล้วนะ แล้วก็โปรโมทกิลก็ หรือ ถ้าจะเข้าเป็นลูกกิลก็ พิมพ์ชื่อไลน์อะไรไว้ก็ได้ครับ แล้วก็บอกว่าเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ กิลไหนอยากได้ตัวก็มาโปรโมทได้อะไรเงี้ย หรือ กิลไหนที่ไม่มีในรายชื่อก็มาโปรโมทได้ หรือมีรายชื่อแล้วจะมาใส่รายละเอียดเพิ่มก็ คอมเมนต์กันได้ครับ แบบพยายามไปนิดหนึ่ง อาจจะได้เจอเพื่อนที่ดี อาจจะได้กิลที่อยู่กันไปนานๆครับ กิลผมนี่ก็อย่างที่เห็นคือเร่ร่อนไป เรื่อยๆอะนะ หรือจะมาสไตล์นี้ก็ได้อะ แต่พอคุณเก่งผมก็ไม่รับแล้วล่ะ หรืออาจจะรับตอน ที่ยังไงดีอะ รอผมจะแก้ข้อความตรงนี้แล้วกันว่า พอเริ่มจะรับระดับทุก ชนชั้นอะไรเงี้ยทุกทีมก็เดี๋ยวจะมาแก้ตรงข้อความ ก็ให้เน้นดูที่ตรงนี้แล้วกัน นะครับ แค่นี้แล้วกันครับ โอ้เหนื่อยเหนื่อย เมื่อวานก็จัดไปชั่วโมงกว่าป่ะแสบคอเลย Raid ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อย raid แล้วกัน เดี๋ยวรอคนเข้าก่อน รอบนี้ล็อกแล้วนะครับ ห้ามมั่วนะ เครื่องมากมาไวเกิน <laughs> แล้วรอบสองยังลืมล็อกอีกอะ งงตัวเองเบลอมาก กิลฟาร์มเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยเว้ย มันเลื่อนได้ว่า ปีแข่งไซรีครับ Attack on Titan ซีซั่น2มาแล้วหรือเปล่าวะ คุ้นๆอยู่ แต่วันพันแมนนี่ ประกาศแล้วนี่ว่าจะทำ <laughs> อ่ะโอเคครับแค่นี้ละกันครับสวัสดีครับ